บทสวดข้อปฏิบัติอันไม่เสื่อมเสีย จตุหิภิกขเวธัมเมหิสมันนาคโต ภิกขุอภัพโพปริหานายะ นิพพานัสเสวะสันติเก ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเมื่อประกอบพร้อมด้วยธรรมสี่อย่างแล้ว ย่อมไม่อาจที่จะเสื่อมเสีย มีแต่จะอยู่ใกล้นิพพานอย่างเดียว กตเมหิจตุหิอิทะภิกขเวภิกขุ ธรรมสี่อย่างอะไรบ้างเล่า สี่อย่างคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ศีละสัมปันโนโหติ เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล อินทริเยสุคุตตะทวารโรโหติ เป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย โภชเนมัตตัญญูโหติ เป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะ ชาคริยังอนุยุตโตโหติ เป็นผู้ตามประกอบในชาคริยธรรมอยู่เป็นประจำ กถัญจะภิกขเวภิกขุ ศีลสัมปันโนโหติ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลเป็นอย่างไรเล่า อิทะภิกขเวภิกขุศีลวาโหติ ปาติโมกขสังวรสังวุโตวิหารติ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศีล สำรวมในปาติโมกข์ อาจาระโคจระสัมปันโน ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจร อนุมัตเตสุ วัชเชสุภยทัสสาวี เป็นผู้เห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลายแม้เพียงเล็กน้อย สมาทายะสิกขติสิกขาปเทสุ สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย เอวังโขภิกขเวภิกขุ ศีละสัมปันโนโหติ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล กถัญจะภิกขเวภิกขุ อินทริเยสุคุตตะทวารโรโหติ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า อิทะภิกขเวภิกขุ จักขุนารูปังทิสวา ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้เห็นรูปด้วยตา โสเตนะสัทธังสุตตวา ฟังเสียงด้วยหู คาเนนะคันทังคายิตวา ดมกลิ่นด้วยจมูก ชิวหายะระสังสายิตวา ริมรสด้วยลิ้น กายเยนะโผฏฐพังภูสิตวา สัมผัสโผฏฐพะด้วยกาย มนสาธัมมังวิญญายะ และได้รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจแล้ว ณนิมิตตักคาหีโหติ นานุพยัญชนะคาหี ก็ไม่รับถือเอาทั้งหมด และไม่แยกถือเอาเป็นส่วนๆ ยัตตวาธิกรณะเมนัง จักขุนทริยัง โสตินทริยัง คานินทริยัง ชิวหินทริยัง กายินทริยัง มนินทริยัง อสังวุตัง วิหารันตัง อภิชฌาโทมนัสสา ปาปกาอกุศลธรรมา อันว่าเสวยยุง สิ่งที่เป็นอกุศลธรรมอันเป็นบาป คืออภิชฌาและโทมนัส มักไหลไปตามภิกษุผู้ไม่สำรวม ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เพราะการไม่สำรวมอินทรีย์เหล่าใดเป็นเหตุ ตัสสะสังวรายะปฏิปัชชติรักขติ จักขุนทริยัง จักขุนทริเย โสตินทริยัง โสตินทริเย คานินทริยัง คานินทริเย ชิวหินทริยัง ชิวหินทริเย กายินทริยัง กายินทริเย มนินทริยัง มนินทริเย สังวรังอาปัชชติ เธอปฏิบัติเพื่อปิดกั้นอินทรีย์นั้นไว้ เธอรักษาและถึงความสำรวมซึ่งตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เอวังโขภิกขเวภิกขุ อินทริเยสุคุตตะทวาโรโหติ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย กถัญจะภิกขเวภิกขุ โภชเนมัตตัญญูโหติ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะเป็นอย่างไรเล่า อิทะภิกขเวภิกขุ ปฏิสังขาโยนิโสอาหารังอาหาเรติ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงฉันอาหาร เนวะวทายะ นะมทายะ นะมันทนายะ นะวิภูสนายะ ไม่ฉันเพื่อเล่น ไม่ฉันเพื่อมัวเมา ไม่ฉันเพื่อประดับ ไม่ฉันเพื่อตกแต่ง ยาวเทวะอิมัสสะกายัสสะทิติยา ยาปนายะวิหิงสุปรติยา พรหมจริยานุขหายะ แต่ฉันเพียงเพื่อให้กายนี้ตั้งอยู่ได้ เพื่อให้ชีวิตเป็นไป เพื่อป้องกันความลำบาก เพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังขามิ ณวันจะเวทนัง ณอุปาเทศสามิ โดยกำหนดรู้ว่าเราจักกำจัดเวทนาเก่า คือความหิวเสียแล้วไม่ทำเวทนาใหม่ คืออิ่มจนอึดอัดให้เกิดขึ้น ยาตราจะเมภวิสติ อนะวัชตาจะ ผาสุวิหาโรจาติ ความที่อายุดำเนินไปได้ ความไม่มีโทษเพราะอาหาร และความอยู่ผาสุกสำราญจะมีแก่เรา ดังนี้ เอวังโขภิกขเวภิกขุ โภชเนมัตตัญญูโหติ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะ กถัญจะภิกขเวภิกขุ ชาคริยังอนุยุตโตโหติ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ตามประกอบในชาคริยธรรมอยู่เนืองนิด เป็นอย่างไรเล่า อิทะภิกขเวภิกขุ ทิวสังจังกเมนะนิสัชชายะ อาวระนิเยหิธัมเมหิ จิตตังปริโสเทติ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมชำระจิตให้หมดจดสิ้นเชิง จากกิเลสที่กั้นจิต ด้วยการเดินจงกรม ด้วยการนั่งตลอดวัน รัตติยาปฐมังยามัง จังกเมนะนิสัชชายะ อาวระนิเยหิธัมเมหิ จิตตังปริโสเทติ ครั้นถึงยามแรกแห่งราตรี ก็ชำระจิตให้หมดจดสิ้นเชิง จากกิเลสที่กั้นจิต ด้วยการเดินจงกรมและด้วยการนั่งอีก รัตติยามัชฌิมังยามัง ทักขิเนนะปัสเสนะสีหะเสยยังกัปเปติ ครั้นยามกลางแห่งราตรี ย่อมสำเร็จการนอนอย่างราชสีห์ คือตะแคงขวา ปาเทนะปาทัง อัจจาทายะ สโตสัมปชาโน อุฏฐานะสัญญัง มนสิกริตวา เท้าเหลื่อมเท้า ตั้งสติสัมปชัญญะในการที่จะลุกขึ้น รัตติยาปัจฉิมังยามัง ปัจจุฏฐายะ จังกเมนะ นิสัชชายะ อาวระนิเยหิ ธัมเมหิ จิตตังปริโสเทติ ครั้นยามสุดท้ายแห่งราตรี กลับลุกขึ้นแล้ว ก็ชำระจิตให้หมดจดสิ้นเชิง จากกิเลสที่กั้นจิต ด้วยการเดินจงกรมและด้วยการนั่งอีก เอวังโขภิกขเวภิกขุ ชาคริยังอนุยุตโตโหติ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอย่างนี้ชื่อว่า เป็นผู้ตามประกอบในชาคริยธรรมอยู่เนืองนิด อิเมหิโขภิกขเว จตุหิธัมเมหิ สมันนาคโตภิกขุ อภัพโพปริหานายะ นิพพานัสเสวะสันติเกติ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเมื่อประกอบพร้อมด้วยธรรมสี่อย่างเหล่านี้แล้ว ย่อมไม่อาจที่จะเสื่อมเสีย มีแต่จะอยู่ใกล้นิพพานอย่างเดียวแล